Wanna done that then go shower, baby? Okay. I be outside for a while.
What's that?
No.
Place. Holy crap. Turn into stone.
Huh?
Yeah, it's called petrified wood.
Really?
Yeah.
Lucky one? Chop chop.
Right behind you. You need one more?
Yes.
I thought I had six. One is. What the hell? Because I already took the twist tie inside.
Huh?
I already took the twist ties inside.
Why?
So it'll even be better after we get more of that mesh.
Yes. ปลูกผักช้ามากเลยปีนี้ค่ะ วันยุ่งมากเลย แล้วก็อากาศไม่เป็นใจด้วยนะทุกคน หญ้าที่สามีวันตัดนะคะ หน้าบ้าน วันก็เลยเอามาใส่ในนี้
What's that?
A lettuce just came out.
Oh, yeah?
Put every
<laughs> People to see your flower? Beautiful flowers.
ไปดูโปรเจกต์ใหญ่มาก
Speak up some more.
โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันจะพามาชมสวนวันนะคะ ตามนี้เลยค่ะ <laughs> ที่หายไปหลายวันนะคะ เพราะว่าวันมาทำแปลงผักนะคะ แล้วก็ยุ่งมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะวันจะมาอัปเดตสวนของวันนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้วนะคะ คือมันยังขึ้นไม่เยอะนะคะ แปลงแรกนะคะที่วันจะโชว์ก็คืออันนี้เลยค่ะ วันปลูก What's the called baby? Kohlrabi?
Yeah.
โคราบี้นะคะ วันปลูกปีนี้เป็นปีแรกนะคะ อยากให้ดูนะคะ มันเริ่มโตแล้วนะคะ โคราบี้นี่ประมาณเดือนหนึ่งนะคะเนี่ย อันนี้เดือนหนึ่งที่วันปลูกนะคะ วันปลูกแซมกับอย่างอื่น Can you zoom like มันกำลังเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะลูกโคราบี้นะ ตรงนี้ This one is look like gonna be very good one. อากาศแบบร้อนมาก โอเค I gonna cover it. แล้วมันก็ปลูกมะเขือเทศด้วยนะตรงนี้ Tomato. แปลงนี้นะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นโคโรราบี้สีม่วงนะคะ ซึ่งมันกำลังขึ้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันเปิดให้ดู อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันคุมอันนี้ไว้เพราะว่ารู้ไหม เพราะว่าลมมันแรงมากนะคะ แล้วก็ แมลงด้วยนะ แต่ว่าแมลงนี่ไม่ คือเยอะอยู่แต่ว่าลมซะส่วนมากนะคะ ก็เลยปิดไว้ อันนี้เป็นโคโรราบี้สีม่วงนะคะ แล้วมันก็แซมด้วยผักคะน้านะคะเนี่ย แต่ว่าอากาศมันร้อนมากๆ อันนี้นะคะวันก็จะปลูก ผักชีนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ อันนี้ยัง เล็กอยู่เลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่วันบอกนะคะ วันเพิ่งลง แปลงนะคะ แล้วก็2 อาทิตย์ นะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นพวก วันลงเม็ด โอเนียนนะคะ เขาเรียกอะไรนะ ต้นหอมนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะ สวยมาก ดูสิวันเก็บไปแล้วนะ วันเอาต้นเล็กๆ มาลงนะคะ แต่ว่ามันขึ้นแบบเร็วมากนะสะระแหน่ขึ้นง่ายมากเลยค่ะ Smell so good.
Oh yeah.
แล้วก็อันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะคะ วันก็จะปลูกแซมกับ ต้นถั่วลันเตานะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า ถั่วฝักยาววันจะเป็นยังไง นี่จะปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์ครึ่งนะคะ มันขึ้นมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันมี ไม่ขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงแรกๆเพราะอากาศมันแบบ แปรปรวนเยอะนะคะ มันก็เลย เอาเม็ดมาลงใหม่เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่วันบอกนะคะ ก็มันจะขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ วันก็ปลูกไป จากตรงนี้เลยนะคะ ไปตรงโน้น ตรงโน้นนะคะก็จะเป็นแตงนะคะ แตงวันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นปีแรกที่วันปลูกนะ เพราะวันได้ยินว่าเขาบอกว่ามันสามารถเอาไป ตำส้มตำได้นะ มันก็เลยจะลองปลูกเพราะว่าวันไม่มีมะละกอนะคะ มันก็เลยจะปลูกนี้ดูนะคะ โอ้ยมันขึ้นแล้วนะ ดูดิ สวยด้วยอ่ะ เดี๋ยวถ้ามันโตกว่านี้นะคะ เดี๋ยววันจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ อัปเดตสวนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่วันหายไป หลายวัน เพราะว่าวันมาทำแปลงผักอยู่นะคะ แล้วก็ กำลังจะขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ